สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะได้เพ็ญกสิพามาเบิง การ ถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์นะคะเนาะที่เดือนเพ็ญเตรียมเห็นบ่คะ ค่ะ พระก็มีหกองค์ตามที่เดือนเพ็ญบอกนะคะนี่ค่ะคลิปนี้เดือนเพ็ญ มาเปิดตัวพระหกองค์เนาะค่ะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นบ่คะ นะคะอันนี้ก็ญาติโยมนะคะญาติโยมเพิ่น ถ้ารับข้าวถ้ารับของหลังจากถวายแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นปะคะ ที่เดือนเพ็ญเฮ็ดซุมื้อนี้นะคะ นะคะ มื้อนี้เดือนเพ็ญคลิปพิเศษนะคะ ที่เดือนเพ็ญเตรียมของนี่ค่ะ ของที่เพิ่นเฮ็ดใส่หม้อนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าค่ะ <laughs> เขาส่งมาทางอีเมลเจ้าค่ะ ส่งอีเมลอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าเพื่อนที่ส่งทางอันไปรษณีย์พร้อมเจ้าค่ะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเจ้าค่ะ นะคะ เป็นค่ะ นี่คืออาหารที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้นะคะเห็นปะคะเพื่อนๆ เห็นปะคะ กล้องอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะค่ะเนาะ นี่คือเห็นบ่คะเพิ่นก็ตักจั่งซี้ค่ะ ตักอาหารนะคะอาหารพอออกพรรษาแล้วก็ บ่ต้องบ่ต้องใส่ถุงนะคะใส่หม้อค่ะเพิ่นก็ สิตักจั่งซี้ล่ะค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ นี่ล่ะค่ะเดือนเพ็ญเตรียมซุมื้อนะคะที่ว่าเตรียมใส่บาตรเตรียมจังหันคือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะจ้า เดี๋ยวเพ็ญเว้าให้ฟังซั้นดอกว่า เนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะที่เดือนเพ็ญเตรียมซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะนี่ล่ะค่ะ อันนั้นเจ้าอาวาสนะคะเห็นบ่คะ ค่ะวัดป่าศรีธรรมโรวาทเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะ กวาดกล้องให้เบิ่ง เห็นบ่คะนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็สิเลื่อนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ นี่เด้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ตักใส่ถ้วยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ ตักใส่ถ้วยจั่งซี้เลยค่ะ เห็นบ่คะ นี่เห็นบ่คะ ญาติโยมก็สิแม่ออกก็สินี่ค่ะเตรียมอาหารจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ต้องเว้าค่อยๆนะคะ บ่เป็นการรบกวน เพิ่นนะคะ จ้านี่ล่ะค่ะเห็นบ่คะเพิ่นก็สิตักจั่งซั้นล่ะค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆเนาะเห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ใส่ล้อเลื่อนล่ะค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ เห็นบ่คะนี่คืออาหารที่เดือนเพ็ญเตรียมมานะคะเห็นบ่คะเพิ่นก็ตักแล้วก็เลื่อนไปจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะอืม นี่เห็นบ่คะพระหกองค์นะคะที่เดือนเพ็ญบอกนี่ล่ะค่ะคือวัดป่าศรีกมลวาสบ้านนาศรีนวลเนาะค่ะเนาะ จ้ะนี่เลยค่ะ
ยังว่ายังว่าคันมันบ่ตรงกันมันชวนกันไปเฮ็ด
นี่ค่ะเห็นบ่คะเพิ่นก็สิตักจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เพื่อนๆคะ เนี่ยค่ะ
ไปตลาดเมื่อวาน
นี่ค่ะ เพิ่นก็สิเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ
ชวนกันไปถามว่าไปให้ท่านท่านตรงกันกับวันที่
จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่คือวัดที่เดือนเพ็ญมาทุกมื้อนะคะทุกมื้อเลยค่ะบ่มีว่างเว้นเลยค่ะ มื้อนี้เพิ่นอยู่ครบเลยค่ะอยู่ครบหกองค์เลยเนาะค่ะเนาะ แท้จริงก็เป็นช่วง กฐินนะคะ หมายถึงช่วงรับกฐินอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นปะ นี่ค่ะคือไม่ออกที่มาวัดนะคะเห็นนะคะ นี่คือบริเวณทางในนะคะ
เก็บเห็ดบ่
เจองูเลยเศร้า เจอเจ้าของที่ เจอเจ้าของที่สกัดกั้น งู ว่าเนาะปูเข็มเนาะ ปูเข็มกำลังย่างจงกรมอยู่ เจองูเฮ้ยอยู่ดิ เจองู
มันมีสองโตเที่ยวไปเที่ยวมา
เพิ่นบ่ยอมหนีแหมก็ก็ข้อยก็เลยหนี เศร้าก็เลยเออ
พออุตสาเห็นมือเดียวสองโต
อ๋อ
งูจักงูหยังตัวยาวดำ
ออกออก ออกสีดำๆเจ้าค่ะ เพิ่นก็เพิ่นก็สู้คอขึ้นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แผ่อิหยังดอกเพิ่นสู้ เพิ่นไล่เราหนีน่ะเจ้าค่ะ คล้ายๆว่าหนีเด้อหนีเด้อว่าติเพิ่นว่า เนาะค่ะเนาะจ้า เห็นบ่คะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังเว้าถึงเรื่องอัน
เหยียบกลางโตเลยมื้อนั้นมารถเหยียบนี่ล่ะตัวมันบัดมาฮอดนี่มีสาม
เจองูเดือน เดือนเพ็ญ เจองูอยู่นะคะ จ้ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะเนาะ สั้นกะ คลิปนี้กะ จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า